เงินเฟ้อที่คุกคามโลกอยู่ตอนนี้ถึงจุดสูงสุดหรือยัง เมื่อไหร่ข้าวของจะกลับมาราคาปกติ สงสัยเหมือนกันไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับประชาชาติ In Brief ฟังข่าวเล่าครบจบที่เดียว EP 37 ภาวะเงินเฟ้อโลกใกล้ถึงจุดสูงสุดจริงหรือ คอลัมน์ชีพจรเศรษฐกิจโลกโดยไพรัตน์ พงษ์พานิชระบุว่า ธนาคารกลางหลายประเทศแก้ปัญหาภาวะเงินเฟ้อโดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่หากจะถามว่าภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งทะยานอย่างนี้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ แต่ตอนนี้เริ่มมีกระแสถกเถียงว่าภาวะเงินเฟ้อกำลังเข้าใกล้จุดสูงสุดแล้ว และมีโอกาสที่จะผ่อนคลายลง เพราะมาตรวัดอัตราเงินเฟ้อบางอย่างเริ่มเย็นลง โดยเฉพาะในประเทศที่เป็นเขตเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 1 และ 2 ของโลกในสหรัฐอเมริกาดัชนีราคาผู้บริโภคไม่ได้ปรับตัวขึ้นในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากราคาน้ำมันลดฮวบฮาบ ส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับต่ำสุดในรอบ 17 เดือน เจ้าหน้าที่หลายคนของธนาคารกลางสหรัฐเริ่มมองว่าภาวะเงินเฟ้อน่าจะค่อยๆลดลงตลอดครึ่งหลังของปีนี้ ขณะที่ธนาคารกลางแห่งยุโรปเชื่อว่าภาวะเงินเฟ้อน่าจะถึงจุดสูงสุดในช่วงไตรมาสที่ 3 ส่วนแบงก์ชาติอังกฤษเชื่อว่าเงินเฟ้อน่าจะพีคราวเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ ประเด็นหลักที่ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าภาวะเงินเฟ้อจะค่อยๆลดความร้อนแรงลง คือการที่ราคาพลังงานและวัตถุดิบต่างๆ เริ่มลดต่ำลง สาเหตุเพราะดีมานด์ของโลกเริ่มอ่อนตัวลง จากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวทั้งในจีน สหรัฐอเมริกาและยุโรป ที่ภาวะเงินเฟ้อรุนแรงมาก ปัจจัยเชิงบวกอีกอย่างคือการที่เงินเฟ้อคาดการณ์ในเขตเศรษฐกิจใหญ่ๆ อย่างสหรัฐหรือยูโรโซน ยังคงอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ ผู้บริโภคยังเชื่อมั่นในมาตรการต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อของทางการ เวลาเดียวกันเงินเฟ้อพื้นฐานหรือ core inflation ก็เริ่มลดความร้อนแรงลง ทั้งในสหรัฐและในอังกฤษ นักเศรษฐศาสตร์บางคนเชื่อว่าสถานการณ์ในญี่ปุ่นและยูโรโซน ก็จะปรับตัวในทิศทางเดียวกันนี้ในเวลาไม่ช้าไม่นาน ถึงอย่างนั้นเงินเฟ้อพื้นฐานก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับที่วางใจได้ ทั้งในประเทศพัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนาหลายแห่ง หมายความว่าธนาคารกลางประเทศต่างๆ จะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องต่อไป แม้ว่าข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดจะแสดงให้เห็นว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ผ่านมา เริ่มแสดงประสิทธิภาพออกมาบ้างแล้วก็ตาม สำหรับปัจจัยที่ต้องจับตาในเวลานี้คือค่าจ้างแรงงานที่สอกเขาว่าจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ที่ต้องจับตาเพราะค่าจ้างถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในระยะยาวและไม่สิ้นสุด แต่ภายใต้สถานการณ์สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดภาวะถดถอย การต่อรองขึ้นค่าแรงมีโอกาสเป็นไปได้น้อยกว่า และสภาวะตลาดแรงงานเอง โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา ก็ไม่เอื้อต่อการต่อรองอีกด้วย